สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งจะรีวิวซีรีส์แนวโรงเรียนตำรวจที่สนุกเกินคาดมากเลยนะคะ มีทั้งเรื่องระบบโซตัส การสืบสวน และตีแผ่ชีวิตของนักเรียนตำรวจได้เข้มข้นมากเลย แถมยังได้แชซูบินคู่กับคังแดเนียลด้วยกับเรื่อง Rookie Cops
In love because of you.
เล่าเรื่องราวของหนุ่มสาวที่เข้าเรียนในโรงเรียนตำรวจ เพราะมีความมุ่งมั่นอยากจะเป็นตำรวจที่ดี เมื่อพวกเขาเข้าเรียนก็ได้เจอกับกฎระเบียบที่เข้มงวด รวมถึงการลงโทษรุ่นน้องที่รุนแรง ทำให้โกอึนกังและวีซึงฮอนลุกขึ้นมาปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเอง จนทำให้รุ่นพี่ไม่ค่อยพอใจพวกเขาค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าถึงแม้ไม่ใช้ความรุนแรง ก็สามารถเติบโตเป็นตำรวจที่ดีได้ เมื่อผ่านบททดสอบนี้ทำให้พวกเขาและเพื่อนๆในรุ่นรักใคร่และสนิทสนมกันมากๆ อยู่มาวันหนึ่งเขาและเธอได้ไปเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรม และการใช้ยาเสพติดของผู้มีอิทธิพลอย่างไม่ได้ตั้งใจ พวกเขาและเพื่อนๆจึงเริ่มต้นการสืบสวน และค้นหาหลักฐานจนเกิดเรื่องราวสนุกๆขึ้น แล้วเรื่องราวของเหล่านักเรียนตำรวจจะเป็นอย่างไร สุดท้ายพวกเขาจะสามารถจับกุมผู้มีอิทธิพลได้หรือเปล่าก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้อะนะสนุกเกินคาดมากเลยทุกคน แถมยังเป็นซีรีส์ไม่ตรงปกอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ปกอะมันมีความน่ารักสดใสในรั้วมหาวิทยาลัยตำรวจใช่ไหม แต่พอดูไปดูมา message แน่นมาก ทั้งเรื่องโซตัส มิตรภาพของเพื่อน การใช้ชีวิตในโรงเรียนตำรวจได้เข้มข้นมากสแม่ แล้วไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าช่วงท้ายๆมีดราม่าด้วยทุกคน แต่ไม่ต้องกลัวจ้ะ เรื่องนี้จบดีอยู่พระเอกก็คือหนุ่มคังแดเนียลนะคะ ที่มารับบทเป็นนักเรียนตำรวจ หล่อบ้านรวยเรียนเก่งเชื่อมั่นในความถูกต้องนะคะ และนี่ก็เป็นผลงานซีรีส์เรื่องแรกของน้องเลย บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากทุกคน เพราะว่าเล่นดีนะคะ หล่อออร่ามาก บทที่จะแอบชอบนางเอกสายตาดูว้าวอนแล้วหรือละมุนตุ้นนะทุกคน แล้วพอเปลี่ยนโหมดมาเป็นโหมดจริงจังขึงขังนะคะ ก็เล่นดีน่ากลัวอยู่ เล่นดีจนติ่งอยากอวยยศว่าอนาคตในวงการซีรีส์ของน้องสดใสแน่นอนค่ะ มีอยู่ตอนหนึ่งที่ติ่งชอบมากดูแล้วขนลุกกับทุกคน เป็นตอนฝึกวินัยนะคะ ที่รุ่นพี่เรียกรุ่นน้องปีหนึ่งมาลงวินัย แล้วนางเอกโดนรุ่นพี่เตะจ้ะ เพราะเธอไปแจ้งคณบดีนะคะ ว่ารุ่นพี่ลงวินัยเกินเหตุทำให้เพื่อนเจ็บจนเข้าโรงพยาบาล นางก็โดนรุ่นพี่ด่า แต่นางเอกก็เถียงนะคะ ว่าเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อโดนทำโทษช่วยหยุดทำร้ายเราทางวาจาและร่างกายด้วย แล้วนางก็เกือบจะโดนรุ่นพี่ตบหน้าจ้า แต่ดีที่พระเอกเอามือมาห้ามยั้งไว้นะคะแถมยังมีการท่องคำปฏิญาณการเป็นนักเรียนตำรวจ และเพื่อนๆน่ะก็ทยอยลุกขึ้นมาท่องคำปฏิญาณนี้เรื่อยๆทุกคน ขนลุกมากนะคะ
불을 타협하지 않는 정직하고 명예로운 경찰 대학생이 되겠습니다.
정직하고 명예로운 경찰
ติ่งเชื่อว่าเพื่อนๆคงเคยผ่านเหตุการณ์คล้ายๆนี้อะเนาะช่วงรับน้องอะติ่งอยากให้การรับน้องแรงๆหมดไปสักที ตอนดูฉากเนี้ยติ่งแบบหุยขนลุกซู่มากปรบมือรัว ส่วนนางเอกก็คือแชซูบินที่มารับบทเป็นนักเรียนตำรวจที่กล้าหาญไม่ทนต่อความอยุติธรรม สายบวกพร้อมไฟมีเหตุผลนะคะ และไม่ยอมแพ้ที่จะเชื่อใจในความดีของคนอื่นค่ะอย่างตอนแข่งกีฬาสีอ่ะนางเอกบาดเจ็บระหว่างการแข่งขันใช่ไหม แล้วบังเอิญเจอกับเพื่อนที่มีอคติกับเธออยู่ เธอก็พยายามไปเคลียร์กับเพื่อนนะคะ ลึกๆแล้วอ่ะเธอยังเชื่อว่าเพื่อนที่มีอคติกับเธอจะมีความดีอยู่ จะให้อภัยแล้วก็ช่วยเหลือเธอ และเพื่อนคนนั้นก็ช่วยเหลือเธอจริงๆ จนสามารถพากันเข้าเส้นชัยได้สำเร็จนะคะ มิตรภาพระหว่างเพื่อนของเรื่องนี้ทำเอาเราซึ้งมากๆขอแซวหน่อยถึงแม้ message จะแน่นมากแต่ฉากโรแมนติกก็ไม่แผ่วเลยนะจ๊ะทำเอาติ่งเขินตัวบิดเลยทุกคน เป็นตอนที่พระเอกนางเอกเขามีการมาคุยกันเพื่อเคลียร์ความในใจอย่างงี้ในตู้โทรศัพท์จ้ะทุกคน แล้วพระเอกมีการวางมือปุ๊บ แล้วก็ kiss scene ไปกรุบกริบ บอกเลยนะทุกคนว่าคังแดเนียลอะเล่นฉาก kiss scene ดีมากขนาดนี้เล่นเรื่องแรกนะจ๊ะละมุนมากเลยทุกคน โทนภาพ mood and tone มันดีไปหมดเขินมากเลยอะโดยเฉพาะตอนที่เป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมมีการเอาหัวนางเอกมาซบไหล่ตอนอ่านหนังสืออย่างเงี้ย น่ารักมากโดนน้องตกแล้วหนึ่ง ขอชมหน่อยว่าเขาเล่าเรื่องได้สนุกนะ ภาพสวยมุมกล้องดี mood and tone ต่างๆ มันดูน่ารักสดใสนะคะ แต่มันก็ฉาบไปด้วยเรื่องมิตรภาพของเพื่อน การสืบสวนที่ช่วงหลังๆอ่ะ มัน peak มากไม่คิดว่าจะมา way นี้นะคะเซอร์ไพรส์มากจริง แล้วก็มีจังหวะฮาโบบะตลอดทำให้เราไม่เครียดเกินนะคะ ติ่งว่าเป็นซีรีส์แนวตำรวจที่ครบเครื่องมากอะ message เยอะจริงอะไรจริง ติ่งขออวยยศนะคะ ในบรรดาซีรีส์แนวตำรวจอะติ่งชอบเรื่องนี้มากที่สุดเลยค่ะตอนนี้ฉายจบครบ สิบหก ตอนแล้วจ้ะ ดูแล้วก็จะรู้เลยนะคะว่าพลังของคนรุ่นใหม่สามารถเปลี่ยนแปลงกลุ่มอำนาจเก่าได้อย่างทรงพลังมากเลย แถมจบดีอ่ะ มันอิ่ม มันฟูใจน้ำตาคลอมากๆ ใครสายรวดเดียวรีบตามมานะคะ แถมเพลงประกอบซีรีส์เรื่องเนี้ยก็น่ารักมากด้วย
Because of you 새로운 시간 속에 이대로
สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป Disney Plus Hotstar มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ และถ้าถามว่าเอ๊ะพี่ติ่งนอกจากเรื่องนี้แล้วในแอป Disney Plus Hotstar มีอะไรน่าดูอีกบ้างนะคะ มีเรื่อง Snowdrop จ้ะ และอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่ง on air แล้วก็คือ Crazy Love ลองไปเลือกดูกันนะ วีซึงฮอนรับบทโดยคังแดเนียล ในเรื่องเขาจะเป็นนักเรียนตำรวจที่หล่อบ้านรวยมีเหตุผลแถมเรียนเก่งนะคะ เขาเพิ่งมีผลงานซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะจ๊ะ เดี๋ยวติงเปิดวาร์ป ไอ จี ให้นะ ไอ จี เขาชื่อ daniel dot k dot here ค่ะ ตามมา follow กันได้ มีรูปน่ารักน่ารักน่าเอ็นดูทั้งนั้นเลยจ้ะทุกคน อย่างรูปนี้เป็นรูปที่เขาถ่ายในซีในซีรีส์เรื่องนี้นะจ๊ะ พร้อมกับเพื่อนๆเขานะคะ แล้วก็มีวิดีโอ เออ มันถ่ายเล่นกัน แล้วก็มีรูปที่เขาซ้อมยิงปืนอ่ะทุกคน เอ็นดู ติ่งเคยดูวาไรตี้ของเขาด้วยนะคะ เขาเป็นไอดอลนะทุกคน แล้วก็มีวิดีโอที่ถ่ายกับน้องแมว เอ็นดูทาสแมว เล่นกับแมวใหญ่เลย <laughs> ตามมา follow กันได้นะคะ daniel dot k dot here ค่ะ โกอึนกังรับบทโดยแชซูบิน ในเรื่องเธอจะเป็นนักเรียนตำรวจที่กล้าหาญไม่ทนต่อความอยุติธรรมค่ะ ติ่งยกตัวอย่างผลงานก่อนหน้านี้ของเธอมา สาม เรื่องนะคะ มีเรื่อง I am not a robot The Pirate The Last Royal Treasure แล้วก็เรื่อง Where Stars Land ติ่งเปิดวาร์ป ไอ จี ให้นะ ไอ จี เธอชื่อ S O O B I N M S ค่ะ ตามมา follow กันได้ มีรูปน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างรูปล่าสุดค่ะ ที่ถ่ายรวมกับเพื่อนๆในซีรีส์ จบไปพร้อมๆกันนะ น่ารักมากเลย แล้วก็มีรูปที่เธอถ่าย น่าจะโดนแอบถ่ายนะคะ ตอนเธอนอนอยู่ในกองมั้ง <laughs> เอ็นดูมาก น่ารัก หลับจริงอะไรจริงเนี่ย <laughs> แล้วก็มีรูปที่เธอถ่ายแบบค่ะ ผมยาว สวยมากเลยนะทุกคน ติ่งชอบเธอมานานแล้วนะคะ ตอนเล่น I am not a robot น่ารักมาก ตามมา follow กันได้นะคะ S O O B I N M S ค่ะ และคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย